ใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยตัวฟันหนูจะฟันให้ในไลฟ์ แต่ว่าย้ำว่าไม่ใช่เลขหนูนะ ย้ำได้ใช่ไหมว่าไม่ใช่เลขหนู เราไม่ได้เอา A4 มาเลยนะปาเนาะ เอาไหมใครอยากได้รัฐบาลไทยหนูจะให้แต่นี้หนูบอกก่อนว่าไม่ใช่เลขอะไรเลยเลขฝัน ที่หนูยังไม่ได้ทำอ่ะเพราะว่าหนูฝัน ตอนหนูพาลูกมาเที่ยวพัทยาอ่ะ ลืมเล่า หนูมาพัทยา2 รอบจำได้ปะรอบที่แล้วหนูมาเมื่อตอนช่วงปลายเดือนกันยา เล่าอะไรให้ฟัง เจอผี หลอก ใช้คำว่าหลอกได้ปะหนูว่านอนอยู่ที่นอนใช่ไหมแล้วเตียงมันตั้งอยู่กลางห้องแล้วห้องน้ำมันเป็นเหมือนฝ้าขาวๆหนูว่าก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่นอนเล่น iPad อยู่เล่นเกมอยู่แล้วขวามือหนูว่าโทรศัพท์หนูวางอยู่แต่ไม่ได้ล็อกหน้าจอนะก็คือวางไว้แบบเนี้ยเนี่ยอะวางแบบเนี้ย เนี่ยหนูวางไว้แบบเนี้ยใช่ไหมเสร็จปุ๊บหนูวางโทรศัพท์เอาไว้ แต่ไม่ได้ล็อกหน้าจอเป็นหน้านี้ ทีนี้นอนอยู่ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น ใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้กดเลข1ขึ้นมาให้หนู ใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้กดเลข1ขึ้นมาให้หนูนะเดี๋ยวหนูจะถ้าแบบคนกด500กว่าคนนี้ถ้าคนกดมาเยอะหนูจะให้นะแต่ถ้ากดมาแบบ10คน20คนอะไรอย่างเงี้ยหนู แต่ยังไม่ให้นะหนูเล่าเรียบร้อยแล้วนะพี่เติ้ลถ้าใครไม่ทันบอกหนูนะ หนูเล่าไปแล้วจบเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้นะหนูก็จะเล่าให้ฟังหนูก็นอนอยู่ ด้วยความที่หนูท้องหนูพูดจริงว่าตั้งแต่หนูท้องอ่ะหนูค่อนข้างไวต่อสิ่งนี้มากๆมากๆเลยนะหนูกล้าพูดเลยว่า ไวมากๆหนูนอนอยู่อ่ะแล้วหนูแบบเห็นคนเดินอยู่ในห้องน้ำทั้งที่หนูอยู่ในห้องคนเดียว หนูนอนอยู่ในห้องคนเดียวแต่หนูเห็นคนอะเดินอยู่ในห้องน้ำห้ามกดลิงก์นะมิจฉาชีพมานะใครกดลิงก์โดนหลอกนะจ๊ะหนูไม่ได้เปิดให้เข้ากลุ่มนะหนูบอกก่อนนะถ้าแม่กดลิงก์ไปมันดูดเงินออกจากบัญชีชิบหายหมดเลยนะหนูพูดเลยนะ เนี่ยมิจฉาชีพเต็มเลยเนี่ยอาจารย์ตัวจริงเนี่ยหนูไม่ใช่อาจารย์ใครนะคะไม่ได้เรียนจบครุศาสตร์นะเรียนจบแค่ม.3 ไม่ได้เป็นอาจารย์นะจ๊ะแจ้งก่อนนะ ไม่ได้เป็นอาจารย์ไม่ได้เปิดเข้ากลุ่ม โอเคไหม อ๋อโอเคทีมงานบล็อกแล้วโอเคอ่ะทีนี้ใช่ไหม หนูก็นอนอยู่แล้วหนูเห็นคนเดินอยู่ในห้องน้ำในฝ้าขาวๆนั่นนะหนูก็เลยหันไปมองในขณะที่หนูหันไปมองอ่ะโทรศัพท์มันเด้ง เปิด YouTube เองอ่ะแล้วเปิด The Ghost อ่ะหนูตกใจมากหนูก็เรียกสามีหนู หนูก็เรียกเลยค่ะเรียกผัวหนูแบบป้าป้าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวให้ดู นี่ 3 ทุ่ม 3:44หนูบอกป้ามานี่หน่อยป้า ป้าเร็วๆไวๆเมื่อกี้มีคนเดินในห้องน้ำแล้วโทรศัพท์ก็เด้งเปิด YouTube เอง หนูเจอแบบนี้เลย แต่ขอไม่ให้ดูห้องรูปที่พักนะ อ่ะพอเสร็จปุ๊บหนูก็พอเจอเขาแล้วอะนะหนูก็ ไม่กล้าเล่าใครก็เลยโทรบอกสามีสามีก็ย้ายห้องให้ไปอยู่กับพี่สาวกับป้าก็ไปนอนอยู่กับพี่สาวกับป้าแล้ววันที่หนูกลับไปบ้านอะหนูกลับไปบ้านปุ๊บ อุ้ยขอบคุณค่ะหนูก็ฝันว่า เขาไม่ให้พูดอะดีใช่ป่ะ เขาไม่ให้พูดอะแล้วหนูไม่ได้เอาปากกามาหนูจะทำยังไงดีวะ หนูพิมพ์นะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูจะให้แคป พิมพ์ให้พี่หน่อยแล้วก็เอาลงกลุ่มแล้วเดี๋ยวพี่จะให้ลูกค้าแคปหน้าไลฟ์ นี่หนูทำโน้ตแล้วเดี๋ยวหนูเอาให้แคปหน้าไลฟ์ ทีเนี้ย หนูกลับมาบ้าน หนูก็แบบ คือความที่ว่าหนูเจอเนาะหนูก็แบบใจไม่ดีอะหนูว่าปู กลับไปนอนที่บ้านปูหนูอะ เจอแบบแหละเจอแบบนี้อีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว มันเปิด เรื่องอะไรแม่มันเปิด The Ghost Radio เรื่อง เดี๋ยวนะหนูแคปเอาไว้อยู่แคปหน้าจอเอาไว้ นี่ เนี่ย เรื่องของหญิงสาว คุณนโมชลบุรี เรื่องของหญิงสาวคุณนโมชลบุรีเนี่ยหนูแคปเอาไว้อยู่ มา ทุกคนแคปหน้าจอนะจ๊ะ แคปหน้าจอนะจ๊ะ ฉันให้ก่อนนะจ๊ะ อ่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดเลข8ให้หนูหน่อยค่ะแคปหน้าจอแล้วกดเลข8ให้หนูหน่อยค่ะ เนี่ย อันนี้หนูฝันนะเป็นเลขฝันหนู ก็ให้อันนี้แหละเป็นชุดแรกไปเลย เดี๋ยวในกลุ่มแอดมินจะรันให้แม่ว่างวดนี้8จะมาไหม เดี๋ยวเช็คสถิติย้อนหลังก่อน เล่าครั้งเรื่องคนที่3ไว้ไม่อยากพูดถึงเรื่องคนที่3เลยก็คือจริงๆเขาเล่าว่าหนูจะมีปัญหากันนั่นแหละมีปัญหาคือปู่บอกว่าจะมีปัญหากันจะมีอะไรเงี้ยแล้วก็ มันไม่ดีอ่ะง่ายมันไม่ดี มันแบบมันมีความแบบไม่ดีหมายถึงว่าแบบ ระหว่างเรากับเขาอะไรเงี้ย ไม่อยากพูดถึง พูดแล้วก็เป็นประเด็นดราม่า เรื่องที่เขาเปิดชื่อเรื่องว่า เอา ปัดหนีเฉยไม่อยากให้ดูหรอ ชื่อเรื่องว่า เรื่องของหญิงสาวของคุณณโมชลบุรี แม่หนูมั่นใจงวดนี้มี8ชัวร์เลย8หนูมั่นใจว่ารัฐบาลไทยมี8เรื่องของหญิงสาวค่ะ หนูว่าไม่ค่อยนี่นะ ไม่เอาหนูไม่ดู พี่เกดหนูไม่ดูหรอกไม่กล้าดู ใช่ค่ะเรื่องของหญิงสาวคุณณโมชลบุรี หนูยังไม่ได้ขายของนะเดี๋ยวรอหนูกลับไปหนูถึงจะได้ขาย